สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Turbo Talk แหล่งรวมข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ รีวิวรถสุดมันและทุกสิ่งที่เกี่ยวกับโลกยานยนต์ และในวันนี้เราขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถสปอร์ตระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง สองพันยี่สิบห้า Ford Mustang ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาในปีนี้พร้อมอัปเกรดเทคโนโลยีและดีไซน์ใหม่ที่ทั้งดุดันและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม หากคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของรถสปอร์ตอเมริกันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ สำหรับ Ford Mustang ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นได้รับการปรับโฉมทั้งภายนอกและภายในอย่างเห็นได้ชัด ไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมที่มีดีไซน์ใหม่กันชนหน้าและกระจังหน้าที่ให้ความรู้สึกโหดและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เส้นสายตัวถังที่ดูกระชับและทันสมัย ซึ่งยังคงสื่อถึงความเป็นมัสแตงได้อย่างชัดเจนขณะที่ภายในห้องโดยสารก็มีการอัปเกรดทั้งวัสดุและเทคโนโลยี เพิ่มความหรูหราและฟังก์ชันการใช้งานให้เหมาะสมกับยุคใหม่มากขึ้น และแน่นอนว่า Ford ก็ไม่ลืมที่จะใส่ความเป็นรถสปอร์ตขับสนุก ไว้อย่างเต็มเปี่ยม สิ่งที่ใหม่สำหรับ Mustang ปี สองพันยี่สิบห้า คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้มากขึ้น ตั้งแต่หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลขนาดใหญ่พวงมาลัยดีไซน์ใหม่พร้อมแสงไฟ ambient light ปรับสีได้หลายเฉดรวมถึงระบบ Infotainment ล่าสุดของ Ford ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายส่วนด้านราคานั้น Mustang รุ่น EcoBoost เริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์อเมริกา หรือราวๆ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทส่วนรุ่น จี ที ที่มาพร้อมเครื่อง วี แปด เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์อเมริกา หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ราคาในอเมริกา ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบห้า Mustang ยังคงให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost Turbo สี่สูบที่ให้กำลังประมาณ สามร้อยสิบห้า แรงม้า และเครื่องยนต์ ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด ในรุ่น จี ที ที่พัฒนาใหม่ให้พลังถึง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมเสียงคำรามอันเร้าใจ โดยสามารถเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ได้ตามความชอบ ซึ่งระบบช่วงล่าง และการควบคุมถูกจูนใหม่ให้แน่นหนึบเข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้นส่วนระบบขับเคลื่อนยังเป็นล้อหลังแบบดั้งเดิมที่ให้อารมณ์การขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mustang แม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตแต่ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Ford ก็ยังใส่ใจ Mustang รุ่น EcoBoost สามารถทำอัตราประหยัดได้ราวๆ ยี่สิบหก ไมล์ต่อแกลลอน ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่น จี ที ที่แรงกว่าก็อยู่ราวๆ สิบแปดถึงยี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าใช้ได้สำหรับรถสมรรถนะสูงแบบนี้ ขณะที่การขับขี่จริงในเมืองหรือทางไกล ยังขึ้นอยู่กับสไตล์การขับของแต่ละคน สำหรับภายในห้องโดยสารของ Mustang ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยและหรูหรามากยิ่งขึ้น เบาะนั่งแบบสปอร์ตนั่งกระชับอกกระชับสรีระ แถมวัสดุภายในยังดูพรีเมียมยิ่งกว่าเดิม พร้อมจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วระบบเครื่องเสียง B และ O ที่ให้เสียงกระหึ่มและพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับรถประเภทนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิ ซันรูฟ และฟีเจอร์อำนวยความสะดวกครบครัน ด้านระบบ Infotainment รุ่นใหม่นั้นมาพร้อม Sync สี่ ที่ตอบสนองรวดเร็วใช้งานง่ายรองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ Over the Air รวมถึงเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และระบบนำทางที่แม่นยำที่สำคัญยังมีฟังก์ชันจดจำผู้ขับขี่ รวมถึงการปรับแต่งหน้าแดชบอร์ดแบบดิจิทัลตามความชอบส่วนตัว ในเรื่องของความปลอดภัย Ford Mustang ปี สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน รวมถึงระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องมองรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตทรงพลัง รูปลักษณ์ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถอเมริกันแบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างชัดเจน สองพันยี่สิบห้า Ford Mustang คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Turbo Talk เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่จากพวกเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ